หลบดิจิตอลเอาไงยิงเจิบเจิบ ยิงเจิบเจิบเฮ้ยทำไมทำกันงี้แม่งวิ่งกันเป็นไอ้นี่เลยสนุกมากเกินไปแล้วมึงนี่ต้องขับรถแล้วแล้วยังไงขับรถครั้งแรกเลยครับ สนุกล่ะโอ้ยสนุกล่ะท่านผู้ชม ดักวงเดี๋ยว ตั้งไอวอลครับตั้งไอวอลยิงเข้าด้วย ยุ่งแล้ว มันเป็นบอทหรือเป็นคนไม่รู้ครับเฮ้ย อยากลองของใช่ไหมหนึ่งสองบังโดน ขึ้นสูงอีกดีไหมเอ้าวงว่ะหุยเลือดยุบเลือดยุบท่านผู้ชม เปลี่ยนตัวละครใหม่แต่ skill ยังมั่วเหมือนเดิมแป๊ว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกม Free Fire ครับ Free Fire ใกล้สุด Diamond แล้วเดี๋ยวแม่งก็ขึ้น rank แดงแล้วเน่ดูการลงด้วย บอกแล้วว่าตรงเป๊ะ ไปครับท่านผู้ชม ค่อยๆไป วันนี้ กระเป๋าน่ารักจังเลยยิ้มยิ้มหวานนี่ ก็จะเปลี่ยนตัวละครอะไรก็ไม่รู้ครับผู้หญิงเครื่องผมมีแต่ผู้หญิงไม่มีตัวละครผู้ชายไม่มีเลยครับ เฮ้ย ไอ้นี่ปืนอะไรวะ เหมือนปืนเชือกอะ เขาเรียกปืนอะไรนะปืนตะขอ เป็นไงบ้างลองสิ ชึบ เอ้ยเป็นตะขอจริงด้วย จะได้เรื่องหรือเปล่าปืนนี้ หาเอ้ย ลองดิลองดิเอ้ยเฮ้ยมันก็เข้าท่านะ แต่เรามันไม่ใช่สายซุ่มไงเรามันเป็นสายบุกอะ ใช่ไหม สายบูสายบู เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า โอเคปืนพร้อมมากมายครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยากจะเจอคนละเราเจอปืนแล้วก็เจอคนดีกว่า วงแรกทำงานเฮ้ยมีจุดแดงครับท่านผู้ชม มีจุดแดงใกล้ๆแล้วครับกระทรงกระสุนก็ถือว่าฟูอ่ะเฮ้ย เอส เค เอส ว่ะ เอส เค เอส พี่เปลี่ยนเลยนี่โอเค พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูก บัง เอส เค เอส นี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย หัวนี่สามเจ็ดสี่นี่ให้หวยเลยหยอกหยอก เกี่ยวอะไรกับหวยวะ อุ้ยของเยอะมากมายนายคนนี้ ทำไมนายฟูขนาดนี้เนี่ย เมื่อกี้มีเสียงยิงด้านล่างใคร ใครลูกอุ้ย ขอเล็งหัวเลยอุ้ย
Double kill.
เขาก็ยิงเราเข้าท่านผู้ชม ยังโหดไม่เป็นไรครับพันแผลพันแผลก่อน สะกิดนิดๆสวยด้วย ตรงนั้นเองอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ เอส เค เอส นี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นการเล่นครั้งแรกโอ้ยโอ้ยยิงยิงหน้าหงายเลยเฮ้ยหลบดิจิตอลเอาไงยิงเจิบเจิบ ยิงเจิบเจิบเฮ้ยทำไมทำกันงี้แม่งวิ่งกันเป็นไอ้นี่เลยสนุกมากเกินไปแล้วมึงนี่ มึงหรือกูว่าที่สนุกมากเกินไปเนี่ยอะไรของมันมันอะ มันหนีใครมาอีกวะ
Quadra kill.
ลูกซอง ลูกซองลูกซอง แหม วิ่งซ้อนกันไปวิ่งย้อนกันมา นี่จะเอาฮาหรือจะเอาโหดเนี่ย หมดหมู่บ้านแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปหาที่ใหม่ เพื่อจะเจอ อยู่กับที่ไม่ได้ยิงแน่อ้าวตัน เฮ้ยแล้วก็นึกว่าทะลุ สอดส่องสอดส่องมองดูคน วิ่งครับเก็บปืนวิ่งถือดาบวิ่งมันเร็วขอบคุณมากๆเลยครับที่มาบอกกัน เจอแล้ว เจอแล้ว เอส เค เอส เอส เค เอส เอ้ยสามตั้ง เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ เอส เค เอส อยู่นิ่งๆหน่อย เฉยๆนิดนึงเอ้ยเฉยหน่อยเออแหม ให้พี่เคาะสนานไอตัวนี้ เจ็ดไปแล้วครับ เจ้ามีของอะไรกันบ้างตรงนี้ ของดีๆหรือเปล่า ไม่ได้เรื่อง ของนายล่ะ ของนายของดีไหม ลุดลุดนิดนึง เดี๋ยวยิ่งยาวแล้ว เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย ฮ่าเอ้ย นี่มันต้องกล่องแบบนี้ กล่องที่ดิฉันคู่ควร เฮ้ย ปืนเลยว่ะ เฮ้ยมีการยิงกัน ยิงอวดกันตรงนี้ อวดทำไมยิงอวดกันแหมอีกตัวหนึ่ง ยิงอวดทำไมฮะ พี่เลยแจมเลยไง มีของอะไรให้พี่รุดมั่ง มีอะไรแบ่งให้พี่มั่งเฮ้ยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ถูกต้องแล้วน้องโอ้ยไม่ต้องไปหาที่ไหนเจอที่น้องนี่แหละ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ยิงไกล เอ็ม พี ห้า เอาไว้ยิงประชิดแหมขอบคุณนะครับทุกคนเลยที่มาสอนพี่ มาเป็นเทรนเนอร์พี่ ไม่งั้นพี่ถือแม่งแต่สไนอะ พร้อม ทีนี้ก็พร้อมกว่าเดิมครับ อีกสิบสี่คนที่เหลือ ความตุยมาเยือนแล้วนะ ตุยแบบง่ายๆเลยไง ถึงก็ต้องเก็บปืนวิ่งเลยครับรีบรีบพี่รีบ ไม่ได้รีบไปยิงใครนะครับรีบเข้าวง เดี๋ยววงมั่งแดกเอา อายเขา เจอเลย เจอเลยครับย่อย่อ ขอย่อก่อน ชึบปุ๊บเรียบร้อยไป มาทำอะไรอยู่หน้ากล่อง แหมย่อก็สวย ย่อก็สวยเหลือเกิน แม่สาวน้อย ชื่นใจจริงๆ สกินอย่างนี้ ไปดีกว่าครับ วงครับวงไก่ต้องขับรถแล้วแล้วยังไงขับรถครั้งแรกเลยครับ สนุกล่ะโอ้ยสนุกล่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะขับยากเหมือนกัน โอเค พอ เฮ้ยยิงอวดอีกแล้วมีคนมายิงอวดเรา เราจะสั่งสอนด้วย เอ็ม ยี่สิบสี่ เอาใกล้ดีก่อนเอาใกล้มาดูก่อนเผื่อมันอยู่ใกล้ลงไงใกล้จัดไง โอ้ยทางนี้ก็สวยสิครับท่านผู้ชมสวยสิอย่างนี้สวยสวย มีอีกไหม แสดงว่าเองยิงตายหาม่องไปเมื่อกี้ จะกลับไปเอารถไม่เอาดีกว่าครับเปลี่ยนใจ เฮ้ยดักวงเดี๋ยว ตั้งไอวอลครับตั้งไอวอลยิงเข้าด้วย ยุ่งแล้ว มันเป็นบอทหรือเป็นคนไม่รู้ครับเฮ้ย อยากลองของใช่ไหม ให้พี่เข้าวงก่อนให้พี่เติมเลือดอีกทีหนึ่ง เอาละความปลอดภัยมาเยือน เอ็งโดนเอ็งโดน ข้างหน้าจะมีใครปะวะออกไปสุ่มสี่สุ่มห้ามีคนมีคนขอบวง ผมว่าในเจ็ดตัวแม่งต้องมีคนจริงอะ ต้องมีการตึง ถ้าตึงอย่างนี้เราอาจจะตุยก็ได้ครับ ค่อยๆไปครับเราไปจุดเดิมก่อนไอตัวที่มันหลอยเราอะเราเลาะขอบวงไป ไอตัวนั้นก็อยู่ฝั่งนั้นไปเราก็อยู่ฝั่งนี้ไง แล้วค่อยมาบรรจบมาพบกันมันไปไหนแล้ววะไอตัวเมื่อกี้เนี่ย ที่มันสะกิดเราให้เราตั้งไอวอล กระสุนแม่งก็จะหมด ไปไหนแล้ววะ จบไปไหนแล้ว เงียบไปครับท่านผู้ชม แม่งขึ้นที่สูงดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ เอาละครับมีสัญลักษณ์การยิงข้างหน้าสไนเลยครับสไน อยู่นิ่งๆนะโอ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยใครสะกิดเราวะท่านผู้ชมบอกแล้วตรงนี้มันอันตรายครับ เราจะมัว มองคนนู้นคนนั้นยิงเราได้นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งโอ้ยใครดูว่านี่นี่ใครยืนเฉยหนึ่งสองบังโดน ขึ้นสูงอีกดีไหมเอ้าวงว่ะหุยเลือดยุบเลือดยุบท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงให้ได้ก่อนครับ เข้าวงก่อน เอาเลยมะเอาเลยมะยืนเฉยเนี่ยยืนเฉยเอาเลย ติดติดโดดโดด เจย หลังแตกไปเอง เอาแล้วครับ สองคน สองคนสุดท้าย ใครใคร ปล่อยให้มันยิงก่อนนะ เราจะปล่อยให้มันยิงก่อน เหนือสิ่งอื่นใดต้องเติมเลือดก่อนครับเลือดต้องเต็ม เราจะ list up เพื่อแรงแดงของเรา เอ้ยเอ็งยิงกันเลยเอ็งยิงกันเลย ข้าจะเอาแกนั่นแหละสไนเลยเองบังจบไป นี่ไงแจมแจมแจมสิบห้าคิวครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วใกล้แล้วท่านผู้ชมผมใกล้เลื่อนขั้นแน่นอน แมตช์สองแมตช์ไม่เกินนี่หรอกผมเนี่ยเล่นในที่หนึ่งไม่ที่หนึ่งก็ที่สองอย่างมากไม่เคยไม่เคยไม่เคยตุยตะวัน หยอกหยอก ขึ้นเลยน้องพลูสพลูส ทะลุหลอดแหมไดมอนด์สามนะครับท่านผู้ชม นี่คือความพัฒนาการของผมเฮ้ยโอเคครับแล้วไว้เจอกันครับในแมตช์หน้านะครับ เดี๋ยวเล่นแรงตลอดไปช่วงนี้ โอเคครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย